สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบักหุ่งเนาะครับ มาเลาะเบิ่งว่าเฮาสิเก็บได้จักหน่วยเนาะครับ มื้อนี้ก็มีทั้งหน่วยสุกแล้วก็หน่วยแก่เนาะครับ สำหรับหน่วยแก่ก็สิได้เด็ดไปบ่มไปหยังไว้เนาะครับ แต่ว่าหน่วยสุกนี่ก็พอดีแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ หน่วยงามๆเลย หน่วยสุกนี่ก็ประมาณนี้แหละครับ หน่วยสุกมันน่ะ สุกคาต้นก็เก็บไปหลายรอบหลายหน่วยนะเนาะครับ แต่ว่าหน่วยแก่ก็เริ่มหลายแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเก็บไปบ่มไว้ถ้าขายครับ มื้อนี้เข้ามาเลาะเบิ่งก็ถือโอกาสถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะครับ สำหรับบักหุ่งก็ดกครับพี่น้อง แต่ละต้นนี่ก็ได้ มื้อนี้ก็จะลมแฮงๆจักหน่อยนะครับ สังเกตพี่น้องก็จะได้ยินเสียงลมนะครับพี่น้อง เห็นบ่ ลมแฮงเสียงก็จะดังนิดนึงนะครับพี่น้อง ก็อดทนฟังเอานะครับ สำหรับบักหุ่งสุกก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง สุกคาต้น ต้นนี้เก็บไปได้ประมาณเกือบ 10 หน่วยแล้วครับ สำหรับที่ว่าสุกคาต้นนะครับ แต่ว่าส่วนข้างบนนี่ก็เริ่มแก่พี่น้อง ผมก็จะเก็บเอาจักสี่ห้าหน่วยเนาะครับ ไปบ่มไว้ การบ่มก็คือเฮ็ดให้มันสุกเร็วกว่าที่เฮาเอาไว้สุกคาต้นนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถ่ายพี่ให้น้องเฮาเบิ่งจักวางจักคราวนะครับ สำหรับบักหุ่งสุกนะครับพี่น้อง บักหุ่งนี่ก็ตำแซ่บอยู่เด้อครับ แต่ว่าผมก็เน้นว่าเอากินสุกเนาะครับ มันจะมีรสชาติที่หวานมากนะครับ สำหรับบักหุ่งพันธุ์นี้ครับ สำหรับในสวนผมก็เคยจั่งบอกพี่บอกน้อง แล้วก็ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่าบักหุ่งในสวนนี่มีหลากหลายพันธุ์ครับ พันธุ์กินสุกกินดิบก็มีครับ มื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปสั้นๆให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งประมาณนี้แหละครับ สำหรับบักหุ่งสุกคาต้น แล้วก็บักหุ่งในสวนเนาะครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง